เดี๋ยวนี้มีสายงานต่างๆมากมายในอาชีพของคนไทยที่ต้องทำงานร่วมกับชาวต่างชาติ แล้วส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติที่มีวัฒนธรรมค่อนข้างจะตรงกันข้ามหรือไม่ก็ต่างกันอย่างสุดขั้วกับของคนไทย แล้วเวลาที่ชาวต่างชาติเขาได้ทำงานร่วมกับคนไทยนะนะ ก็มักจะมีเรื่องราวสนุกสนานพูดถึงกันบ่อยๆครับ เพราะว่าความแตกต่างไม่เหมือนอย่างประเทศข้างๆอะไรของเราแบบนี้ที่จะเป็นแนวเขาเคยตกเป็นอาณานิคมมาก่อนไง ก็จะมีวัฒนธรรมของชาวต่างชาติผสมอยู่ ทีนี้เวลาเขาทำงานร่วมกันกับชาวต่างชาติมันก็จะคล้ายๆกัน เขาก็เลยไม่ได้มีอะไรให้พูดถึง แต่ทีนี้มาเจอคนไทยก็คือมีความเป็นไทยมาตั้งแต่แรกนะ ไม่ได้มีใครมาแทรกแซง ด้วยความแตกต่างกันอย่างมาก เขาก็เลยรู้สึกว่าการทำงานกับคนไทยนี่มันเป็นอะไรที่ทำให้เขาแปลกใจได้อยู่เสมอ อย่างคนแรกนี่เขาบอกว่า ผมน่ะทำงานกับทีมงานคนไทยมาเกือบสองปีแล้ว ก็บอกตรงๆเลยว่า คนไทยนี่เป็นมนุษยสัมพันธ์ระดับตำนาน จำได้เลยวันแรกที่เข้าประชุมออนไลน์ คนไทยทุกคนน่ะเปิดกล้องยิ้มแป้นพูดว่าสวัสดี พร้อมกับโบกมือ เหมือนกับเป็นรายการเด็ก ผมตกใจนิดหน่อยนะ แต่ก็ยิ้มตามแบบงงๆ ทำไมเขาร่าเริงกันจัง อันนี้เขาเป็นคนออสเตรเลียนะ นั่นแหละเขาก็บอกว่าเขาก็ตกใจนิดหน่อย แต่ก็ยิ้มตามแบบงงๆนั่นแหละ เออ ก็คือคนไทยเขายิ้มกันแล้วเราจะไม่ยิ้มตามได้ยังไง แล้วเวลาที่ทำงานด้วยกัน คนไทยจะชอบพูดว่าไม่เป็นไร ไม่ว่าจะพลาดเล็กพลาดใหญ่ แต่ลึกๆแล้วนะผมรู้ว่าเขาเก็บรายละเอียดมาก เขาแค่ไม่พูดให้รู้สึกว่าเรานะกดดัน อีกอย่างก็คือคนไทยเขาจะใส่ใจกับวันเกิดของตัวเองและเพื่อนร่วมงานอย่างมาก วันเกิดพนักงานใหม่เขายังหาทางเซอร์ไพรส์ได้เลย เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งผมน่ะโดนเอาเค้กมาวางเงียบๆบนโต๊ะด้วยนะ พร้อมข้อความว่า Happy Birthday ผมนี่ซึ้งแบบเกือบน้ำตาไหลเลย เพราะว่าผมไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้มาก่อน แม้แต่ในครอบครัวผมเอง ถึงบางครั้งจะงงกับคำว่าเดี๋ยวนะ ที่บางทีหมายถึงอีกครึ่งวัน แต่ผมก็รักการทำงานกับคนไทยมากๆ คนต่อมาเป็นชาวอังกฤษครับ เขาบอกว่าทำงานกับคนไทยนี่คือการฝึก อี คิว ทุกวัน พวกเขานะนะไม่ค่อยจะพูดตรงๆหรอก ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรพลาด เขาจะบอกแค่ว่าโอเคค่ะ เดี๋ยวลองดูอีกที เวลาที่ฉันทำอะไรพลาด เขาจะบอกแบบนี้ ซึ่งฉันมาเข้าใจว่ามันแปลว่ามันไม่โอเคเลยนะ แต่ฉันไม่อยากจะให้เธอเสียใจ คนไทยน่ารักมาก แต่สิ่งที่น่ารักกว่าก็คือคนไทยน่ะช่วยเหลือกันตลอด ไม่เคยมีใครปล่อยให้ใครลำบากคนเดียว เวลาที่ฉันทำ PowerPoint ไม่ทัน deadline ก็จะมีน้องคนไทยน่ะส่ง template มาให้โดยไม่ต้องร้องขอ แถมยังเขียนมาบอกว่าไม่ต้องเกรงใจนะ ใช้อันนี้ได้เลย คือฉันนี่แทบจะร้อง ส่วนเวลาที่ประชุมออนไลน์น่ะ เขาจะชอบใส่อีโมจิหน้าการ์ตูนในแชทตลอดเลย เช่นคำว่าได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่รูปหน้าคนยิ้มคนหัวเราะ จนฉันเริ่มติดเป็นนิสัยแล้ว พิมพ์หาเจ้านายที่ประเทศอังกฤษ ฉันก็จะใส่อีโมจิลงไปด้วย เจ้านายก็จะงงเลย แต่ที่ดีที่สุดเลยก็คือคนไทยนะให้ความรู้สึกว่าเราคือทีมเดียวกันเสมอ ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานนะ แต่เหมือนครอบครัวในที่ทำงาน คนไทยเวลาพิมพ์ข้อความในไลน์ในอะไรงี้จะชอบใส่อีโมจิลงไปด้วยเพื่อแสดงอารมณ์ ทีนี้คนต่อมาเขาบอกว่าผมน่ะเคยชินกับการทำงานแบบตรงไปตรงมา เร็วคือเร็วตรงคือต้องเป๊ะ แต่พอได้ทำงานกับคนไทยนะ ผมต้องเรียนรู้คำว่ายืดหยุ่นอย่างมาก แม้ว่าบางครั้งเนี่ยงานมันจะเลทเลทนิดๆคือช้าหน่อย แต่คนไทยนะเขาไม่โทษกันเลย พวกเขาจะช่วยกันแก้ปัญหาแบบใจเย็นมาก ตั้งแต่มาทำงานที่ประเทศไทย ผมยังไม่เคยเห็นใครตะโกนในห้องประชุมเลย มันไม่เหมือนการประชุมที่ผมเคยเห็นในเยอรมัน แถมทุกวันศุกร์นะก็จะมีของกินประจำออฟฟิศเช่น ขนมต่างๆ กล้วยทอด น้ำมะตูม ผมก็ตกใจเหมือนกันนะตอนแรก แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือรอแล้วทุกวันศุกร์ทุกอาทิตย์ มันก็คือวันที่จะประชุมนั่นเอง พนักงานหญิงชอบจะเรียกผมว่าลุงคลา ฟังแล้วก็อบอุ่นนะ แต่ก็รู้สึกแก่เหมือนกัน สิ่งที่ผมประทับใจคือเวลาที่คุณลืมอะไรนะคนไทยจะบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยดูให้ ไม่มีใครตำหนิ ไม่มีใครว่า เขาไม่ได้มองว่าเป็นความผิด เขามองแค่ว่าพลาด สำหรับผมแล้วการทำงานกับคนไทยก็คือความสมดุลระหว่างความเป็นมืออาชีพกับความเป็นคน ผมรู้สึกเหมือนอยู่ทำงานอยู่กับเพื่อน ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงาน คนต่อมาเป็นคนญี่ปุ่นครับ เขาบอกว่า คนไทยเวลาที่ทำงานนะเขาจะมีคำพูดติดปากว่าสบายๆ ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะชิลกันเกินไปไหมนะ แต่ก็ไม่ใช่เลย จริงๆแล้วนะเขาใส่ใจทุก detail แต่พยายามจะไม่ทำให้บรรยากาศเครียด คนไทยไม่เคยแสดงความหงุดหงิดออกมาให้เห็นต่อหน้าแม้ว่าจะเจอปัญหาเยอะ แถมยังมีนิสัยแบบว่าเกรงใจมากจนบางทีเรางงว่าเขาน่ะคิดอะไรอยู่ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฉันได้เสนอแผนที่มันไม่ค่อยดีเลยนะ แต่ไม่มีใครปฏิเสธตรงๆ แต่ทุกคนน่ะจะช่วยกันแนะนำคนละนิดคนละหน่อยจนสุดท้ายแผนนั้นก็กลายเป็นแผนที่ดีมาก คือเขาจะไม่วิจารณ์คุณ แต่จะช่วยทำให้คุณดีขึ้น ฉันเคยบอกกับหัวหน้านะว่าขอโทษที่ช้าไปหนึ่งวัน เขาตอบว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเอามาผสมกับแผนพรุ่งนี้เลยก็ได้ ฉันน่ะชอบวัฒนธรรมนี้มาก เพราะมันทำให้คนรู้สึกปลอดภัยในที่ทำงานเสมอ มันเหมือนกับว่าคุณทำงานกับคนที่แคร์คุณอยู่นะ ที่ไม่ใช่แคร์แค่ผลลัพธ์ ก็ถือว่าพวกเขาโชคดีนะ ได้เจอคนทำงานดีๆก็ดีไป คนที่ชิลเกินไปเลยก็มีเหมือนกัน คนต่อมาเขาเป็นชาวอิตาลี เขาบอกว่าผมนะ่ะมาทำร้านอาหารที่กรุงเทพได้ประมาณครึ่งปีแล้ว ทีมงานผมเป็นคนไทยหมดเลย ขอบอกว่าตอนแรกผมเครียดมากนะ เพราะว่าภาษาไทยนะผมไม่ค่อยจะได้ แต่พนักงานไทยเนี่ยแหละที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นไรจริงๆ ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดนะ พวกเขาจะหัวเราะแบบน่ารักเลย แล้วก็สอนคำที่ถูกต้องให้ บางทีพูดข้าวมันไก่เป็นข้าวมั่นใจ เขาก็ไม่ด่าครับ แต่ไปเขียนป้ายเล่นแปะไว้หลังครัว เพื่อที่จะแซวผม ผมต้องบอกเลยว่าคนไทยน่ะขี้แกล้งมาก แต่ว่าเป็นการขี้แกล้งแบบน่ารักน่ารักสนุกสนุก ทุกวันศุกร์เขาจะเปิดเพลงลูกทุ่งแล้วก็เต้นกันระหว่างเตรียมของ ผมก็งงมากในตอนแรกนะ แต่ตอนนี้ผมนี่โยกก่อนคนอื่นเลย เรื่องที่ผมชอบที่สุดก็คือเวลาที่มีปัญหากันน่ะ ไม่มีใครขอโทษกัน เขาจะบอกแค่ว่า เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยกันแก้ สำหรับผมแล้วการทำงานกับคนไทยนี่มันเหมือนกับการอยู่กับครอบครัวที่ตลกนะ แต่มีความรับผิดชอบ ผมเคยคิดมาก่อนว่าจะอยู่แค่หกเดือน แต่ตอนนี้ขยายวีซ่ารัวๆ คนต่อมาครับ เขาเป็นชาวเคนยาเลยนะคนนี้ เขาบอกว่าผมน่ะเคยทำงานกับคนหลายเชื้อชาติเลย แต่คนไทยถือว่าคือมิติใหม่ เป็นอีกมิติหนึ่งไปเลย เวลาที่คุณอีเมลผิดหรือว่าลืมแนบไฟล์ คนอื่นอาจจะบ่น แต่คนไทยจะบอกว่าแนบไฟล์ผิดมานะ ไม่เป็นไรค่ะ ไอ้คำว่าค่านี่แหละที่ผมหาคำแปลนานมาก ค่าก็คือค่ะของผู้หญิงที่เป็นคำท้ายประโยค และการที่เขาตั้งใจจะเขียนผิดมาแบบนี้น่ะ คนไทยถือว่าเป็นการต้องการไม่ให้เครียดนะ ถ้าเขียนอะไรที่อ่านยากมา แปลว่าเขาอยากจะให้เราขำ และนี่แหละทำให้ผมไม่เคยรู้สึกแย่เลย เขามีมารยาทในแบบที่ทำให้คุณรู้สึกดีตลอด แม้ว่าจะต้องแก้งานซ้ำๆตามที่เขาบอกนะ แต่เขาก็ไม่ได้แสดงอารมณ์ในเชิงลบ อีกอย่างที่ผมชอบเลยก็คือเวลาที่เข้าประชุมน่ะ จะมีน้ำแดง มีขนมเปี๊ยะ ผมเคยแซวว่านี่เรามาประชุมหรือว่ามาปิกนิกกันแน่ ทุกคนก็หัวเราะกัน และตอบว่าประชุมแบบไทยๆมันต้องมีพลังงาน สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือคนไทยให้ความรู้สึกว่างานก็คือความร่วมมือ มันไม่ใช่การแข่งขัน ผมได้เรียนรู้เรื่องความใจเย็นความอดทน แล้วก็รอยยิ้มจากทีมไทย และแน่นอนว่าน้ำตาลในเลือดผมสูงขึ้นมาก อ่า และนี่ก็เป็นความเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติที่เขาทำงานกับคนไทย แต่อันนี้จะเป็นแบบว่าชาวต่างชาติคนเดียวทำงานกับคนไทยเป็นกลุ่มนะ อ่า มันก็เลยเป็นเรื่องสนุกสนานตลก แต่คลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับถ้าเป็นคนไทยคนเดียวล่ะ ที่ไปทำงานที่ต่างประเทศน่ะ เขาจะมองคนไทยเขาเป็นแบบไหน มันอาจจะไม่ตลกก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ